ช่นเราแบ่งออกเป็นเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการดำเนินการ สอบทางวินัยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือ มีการแบ่งออกเป็นกระบวนการของการที่จะลักลอบนำยาออกไปใน2กรณี กรณีที่1เป็นลักษณะที่เรียกว่าสวมสิทธิ์ สวมสิทธิ์ก็คือใช้ชื่อในสิทธิ์ของโรงพยาบาลไปสั่งซื้อ ประเด็นที่2ก็คือของการที่จะลักลอบเอายาไปคือพูดง่ายทุจริต ในการเอายาของโรงพยาบาลซึ่งเป็นทรัพย์สินของโรงพยาบาลไปขาย นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยลักษณะนี้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการยังเป็น2มาตรฐานอยู่ นะครับก็คืออันที่1อย่างเช่นในกรณีของโรงพยาบาลศูนย์อุดรเนี่ยจากการตรวจสอบภายในแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นลักษณะการสวมสิทธิ์ แต่เป็นของการยักยอกยาถึง7ล้านกว่าเม็ด นะครับแต่ว่ากระบวนการอันนี้ของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ดำเนินการอะไรกับผู้บริหารเลย ในขณะที่โรงพยาบาลกำมะลาไสยกับโรงพยาบาลภูสิงห์นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของการที่ยักยอกเอายาด้วยเหมือนกัน นะครับก็มีการดำเนินการทางวินัยที่ไม่ร้ายแรงกับผู้บริหาร ส่วนเภสัชกรที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินการวินัยทางร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่กรณี ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการดำเนินการขั้นที่2ต่อไปนอกจากดำเนินการทางวินัยแล้วเนี่ยก็มีการ โยกย้ายเบื้องต้นเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวน กลายเป็นว่าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามีการ ยักยอกยาไปถึง7ล้านกว่าเม็ดนอกจากไม่ดำเนินการใดๆก็ไม่ได้มีกระบวนการโยกย้าย แต่ในขณะที่โรงพยาบาลภูสิงห์กับโรงพยาบาลกำมะลาไสยซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกัน ที่หนึ่งถูกโยกย้ายอีกที่หนึ่งไม่ได้ถูกโยกย้าย อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราต้องการให้เกิดมาตรฐานแค่นั้นเองวันนี้เราก็พยายามที่จะอยากให้มันมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นในระบบแล้วมันก็จะได้ดำเนินการอย่างชัดแจ้ง และ ต่อมาเนี่ยก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับ ผู้ใกล้ชิดผู้บริหารระดับสูงหรือทางการเมืองณเวลานี้เรายังไม่เห็นกระบวนการใดๆของกระทรวงสาธารณสุขที่ดำเนินการทางวินัยหรือดำเนินการใดๆเลยทำให้เราเกิดความไม่สบายใจครับว่าจะไม่เกิดความเป็นธรรม
หลักฐานเนี่ยมันต้องชัดมากถึงขั้นพิสูจน์จนสิ้นสงสัยจึงจะลงโทษได้ ในขณะที่เรื่องในระบบราชการบ้านเราเนี่ยมันยังมีทั้งเรื่องวินัยและเรื่องความเหมาะสมทางการปกครอง เช่นการเข้าสู่ตำแหน่งการดำรงตำแหน่งการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับ ผมก็มีข้อเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่อาจเอื้อมกับทางกระทรวงสาธารณสุขแต่ผมมีข้อเสนอไปแล้วว่าเรื่องทางอาญาเนี่ย DSI จะทำให้ดีที่สุดเพราะ DSI ไม่ได้ทำตามลำพังครับอีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะประชุมหน่วยงานเกี่ยวข้องถึง9หน่วยงานเรามีสำนักงานอัยการสูงสุดมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองมีอย.มีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มีหลายส่วนนะครับมาทำงานร่วมกับเราให้โปร่งใสและไม่มีใครวิ่งเต้นได้แต่ว่ากรอบของเราก็เป็นเรื่องคดีอาญาอยู่ดีสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องไม่ใช่ในนามหน่วยแต่ในนามส่วนตัวก็คือเรื่องการสอบสวนทางวินัยกับเรื่องทางการปกครองเนี่ย กระทรวงน่าจะได้มีการดำเนินการ ขณะนี้การสอบทางวินัยเท่าที่ผมติดตามเนี่ยมันแยกส่วนเป็นแต่ละโรงพยาบาล มันไม่มีการดูในภาพใหญ่ มันก็ไม่ต่อจิ๊กซอว์ในขณะที่ DSI เนี่ยเรารับสำนวนมา7โรงพักเนี่ยเราก็ไม่แยกทำแค่7โรงพักครับ เราตั้งชุดใหญ่คุมข้างบนเพื่อดูความเชื่อมโยงไปถึงปลาใหญ่อย่างที่คุณหมอพูดนะครับนั้นผมก็กราบเรียนนิดนึงว่า DSI จะทำอย่างเต็มที่แต่ว่าต้องเรียนว่าของเรามันมุมอาญา แล้วก็การหาพยานหลักฐานเนี่ยก็จะต้อง หนักแน่นพอที่จะพิสูจน์จนสิ้นสงสัย เพราะนี่คือกฎหมายบ้านเรา